นี่เมย์อยู่ตอนท้ายเรือนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีจัง <laughs> อาการเหมือนสัวเถาสมัยก่อนนะ สัวเถานะคะวันนี้ที่กรุงเทพแบงคอกนะคะทุกคน เมย์มองแล้วเมย์ออกอาการประมาณนั้นนะคะ นี่ก็เป็นเรือข้ามฟากนะคะ ไปแล้ว เรือเยอะมากตรงแถวหน้าวัดอรุณนี้เนาะแสดงว่านางคึกคักของเพื่อนนางเห็นแล้วเนี่ย
คนไม่เก่งคนที่เรา เ
เออเก่ง
มันไม่คึกคักแบบนี้ตรงนี้มันเงียบสุด
เออก็ไม่มีใครสนใจแล้วเป็นมาเมื่อก่อน อ๋อ เออก็คือมาวัดพระแก้วก็มานิ่งๆวัดพระแก้วคนน้อยนะสบายใจ อะไร มาเที่ยว
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง N9 ผู้โดยสารที่ต้องการไป พระบรมมหาราชวัง และวัดพระแก้ว ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier
เอ๊ะ
ท่าช้าง
ลงไม่ถูกว่าลง
N9 Alight here for the Grand Palace and the Temple of Emerald Buddha. ต้าหวงกง
เขาไม่เรียกว่าพระแก้วเขาเรียกแกรน
แกรนไทย
แกรน
แกรนไทย
พาเลท
พาเลทอ๋อแกรนพาเลท
แกรน
อ๋อแกรนพา
ไปดูในแผนที่เป็นแกรนพาเลท
อ๋อวัดพระแก้วนี่เขา อ๋อภาษาอังกฤษว่าแกรนพาเลทแกรนพาเลทนะคะพี่น้องมีอะไรก็ มันไม่มีคนเข้าไปดูหรอกค่ะส่วนมากก็จะมีใครมีใครเข้าไปดูมากกว่า นะอันนี้ เรือเราจะไปจอดฝั่งโน้นหรือเปล่า จอดฝั่งนี้ให้คนข้ามไป
ท่าช้าง
อันนี้คือท่าช้างหรือเปล่า สโมสรอะไรสักอย่าง
อยากได้
ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือแล้วนะคะทุกคนมาถึงตำแหน่งที่เราจะลงแล้ว
ท่าเรือต่อไป พรานนก N10
เราจะมาลงท่าพรานนก
ผู้โดยสารที่ต้องการไป ตลาดวังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
เมย์เลยไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนเลยเดี๋ยวขากลับไปขึ้น
Next pier พรานนก N10 Alight here.
ตอนนี้เรากำลังรอลงเรือนะคะท่าพานกใช่ไหม
วังหลัง ศิริราช For passengers alighting here, please stand by at the exit.
สวย เดี๋ยวเมย์จะ ให้เห็นภาพพาโนรามานะคะทุกคน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
อันนี้ท่า วังหลังเนาะอันนี้ท่าวังหลัง อ๋อท่าพานนกแล้วเหรออ๋อกับวังหลังมันไม่จอด นี่ก็ลงมาจากข้างบนได้เลยนะคะทุกคนเราไม่ได้ขึ้นลึกนี้เดี๋ยวขากลับค่อยว่ากัน นี่ท่านี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วเราลงเรือด่วนเจ้าพระยาท่านี้เนาะ ไป Let's go
แล้วไปด้านซ้ายมือจ้ะ
เจ้าที่รัก ซ้ายมือจ้า Let's go ไป ไปไปไป เริ่มนะคะวันนี้งานการไม่ทำนะพี่น้องมาเที่ยวค่ะ ชิลๆเป็นบางวันก็เที่ยวแบบนี้นะคะมีมหาสถานที่เอาไว้เพื่อ พี่น้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ นะคะ
พี่น้อย
ปึ๊บ โอ้ยชันมากวันนี้น้ำลงค่ะ ไป เดี๋ยวไปร้านอาหารต่อนะคะ นี่ก็เป็นท่าเรือวังหลังพรานนกนะคะ อยู่ในที่เดียวกันนะคะ คนก็จะเยอะอยู่
เนี่ยช้ามันข้ามคืน
นะคะคุยอะไรคุณครูกำลังพาไปร้านอาหารของเฟิร์น หลังจากนางเช็คสุขภาพแล้วนางก็จะหิวตะลีตะเหลือกมากเลย ร้านอาหารประจำของเฟิร์นอยู่ไหนหรอ
ที่ไหนร้านมันที่ไปซื้อรองเท้า
เหรอ ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวไปดูรองเท้านะคะ ดูทรงแล้ว ไม่เข้าตามมารัดนะคะ
ดูแล้ว
เหรอ ไปดูสิ น้องเอารองเท้าเปลือยเท้าค่ะ ดูนางจะหุ้มส้นหมดเลย เปลือยเท้าค่ะ ฮะ เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ได้ใช่ไหม
เดินทางมาถึงร้านอาหารแล้วนะคะทุกคนนี่ร้านอาหารที่เราจะ ซีฟู้ด ตอนนี้ไม่มีโต๊ะนั่งนะคะอาหารก็อยู่ข้างนอกนี่แหละประมาณนั้นนะคะเรากำลังจะรอโต๊ะอยู่เอ๊ะเมย์ไม่เข้าใจไอ้ร้านที่เขาให้ลูกค้านั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ
เต็มเหมือนกัน
เหรอ โอ้ยร้านเต็มเขารอคิวนะคะทุกคน นะ ทีมงานไลน์มาถามแล้วเดี๋ยว ตอบทีมงานก่อนว่า ชัวร์ ก็เป็นร้านอาหารของเขานะคะ ส้มตำข้าวโพด เออ รอแป๊บหนึ่งตอนนี้เมย์กำลังยืนรอคิวโต๊ะไม่ว่างนะคะทุกคนเดี๋ยวเมย์ตอบคอมเมนต์เพื่อตอบคำถาม เขาเรียกส้มตำถาดใช่ไหมคะ ส้มตำถาดนะทุกคน ผัดไทย ไก่ทอด วันนี้นะคะกินกันสองคน นี่คุณโฟยไลนะคะส่วนเมย์ หนาแน่นเฉพาะช่วงเที่ยงใช่ไหม
เข้าไป
แถวบ้านฉันแก้วนิดเดียวนะ55 บาท อันนี้55 บาทนะคะทุกคน
แก้วไม่จากบ้านแล้ว3 บาท
ลด3 บาทเหรอ ลดค่าแก้ว นี่นะคะ55 บาทใช่ไหม55 บาท ติดค่าน้ำ ค่าน้ำวังหลังเลยนะคะร้านนี้เดี๋ยวเราลองชิมดูเนาะว่าอร่อยไหม อร่อยทีเดียว
กลมๆดีไหม
รสชาติดีมากของฉันมีฟองแต่แก้ว
ไม่เหมือนกัน
เธอก็ปั่นฟอง อ๋อเธอเย็นเฉยๆไม่มีฟอง
ฉันเย็นฉันไม่กินปั่นเองเอา
รีวิวนะคะเราทุกคนคะ
ที่อยู่
ได้แล้วนี่ไง วัดอรุณ พอดูมุมนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
非常的好
ดูเก่าแก่
น้องอ่ะ
สวยมาก วัดอรุณวัดอรุณ
โอ้
ไม่ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือผ่านวัดอรุณนะคะทุกคน เนาะเดี๋ยวนี้จะถ่ายไป โรงแรม ที่เรา เย้ เกมเรารอ ข้างหน้านั่งต่อไปอะไรนะสาทรใช่ไหม สายสาทร ตอนนี้เรากำลังจะลงป้ายนะคะโอ้เมโกมาอยู่ ไอคอนสยามโอ้อันนี้เหมือนโทรศัพท์มือถือนะคะพี่น้อง ไอคอนสยาม เซียนหลอเทนซี่เดินทางไกล ข้างหลังเป็นแบบนี้เหรอ เชียร์ วันนี้เมย์อยู่ตอนท้ายเรือนะคะพี่น้องบรรยากาศดีจัง ถึงแล้วนะคะไอคอนสยาม ส่วนเป็นตัวโรงแรม เพิ่ม
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสาร